นะวันนี้นะครับผมมีใครเคยได้ดูรายการร้องข้ามกำแพงไหมครับ เป็นอีกหนึ่งความทรงจำและเป็นอีกหนึ่งความ รู้สึกที่ยิ่งใหญ่มากสำหรับผมวันนี้นะครับผมได้มายืนอยู่บนเวทีเสียงอีสานนะครับผมก็มาถึงเวทีเสียงอีสานแล้วจะไม่ร้องเพลงกับแม่สักเพลงก็รู้สึกว่าเหมือนเรามาไม่ถึงเวทีนี้แล้วมันจะเป็นเกียรติกับตีมากๆเพราะว่านี่เป็นครั้งแรกที่ยืนอยู่ที่ขึ้นมาร้องเพลงเฮ้ยลิ้นรัวแล้วเนี่ย ที่ขึ้นมาร้องเพลงบนเวทีเสียงอีสานแล้วจะได้ร้องเพลงกับแม่นี่จะเป็นบันทึกความทรงจำที่ยิ่งใหญ่ของผมอีกสักอีกครั้งหนึ่งวันนี้ขออนุญาตร้องเพลงกับแม่อีกสักครั้งหนึ่งกับผลงานเพลงนี้ครับใจสารภาพครับ ขาดเธอไม่ได้ หัวใจขอสารภาพ กดโทรศัพท์ รับช้าก็ยังน้อยใจ อยู่ไกลจนชินไม่อยากได้ยินคำว่าห่างไกล ขอร้องอย่าทำร้ายใจ ด้วยการนี้ไปห่างกัน แค่เพียงสมมุติว่าหยุดคบกัน ใจฉัน ก็สั่นเหมือนคนเป็นไข้ ถ้าในความจริงสองเรามีอันห่างไกล ผลลัพธ์ที่เกิดกับใจ ก็คงมันตายจากกัน อ่อนไหว เลอใจให้เธอเกินกัน ขอบคุณเวลา นำพาเราใกล้ชิดกัน จากเพื่อนเลื่อนเป็นผูกพัน เพียงก้าวห่างกันวันไหว
ขาดเธอไม่ได้ หัวใจขอสารภาพกดโทรศัพท์ รับช้าก็อย่าน้อยใจ อยู่ไกลจนชินไม่อยากได้ยินคำว่าห่างไกล ขอร้องอย่าทำร้ายใจ ด้วยการหนีไปห่างกัน
ถ้า สิ่งใดนั้นที่ผ่านพ้นมา หนักหนา จนเธอไร้ความเชื่อมัน เจ็บจนเหลืออด ก็โกรธได้แต่อย่านานเพราะใจ ที่ทรมานคอยนาน จะผ่านสิ้น ลง ด้วยความรักนั้นก้าวผ่านห้องใจ อ่อนไหว เลอใจให้เธอเกินกัน ขอบคุณเวลา นำพาเราใกล้ชิดกัน จากเพื่อนเลื่อนเป็นผูกพัน เคียงก้าวห่างกันวันไหว
ขาดเธอไม่ได้ หัวใจขอสารภาพกดโทรศัพท์ รับช้าก็อย่าน้อยใจ อยู่ไกลจนชินไม่อยากได้ยินคำว่าห่างไกล ขอร้องอย่าทำร้ายใจ ด้วยการหนีไปห่างกัน
ขาดเธอไม่ได้ หัวใจขอสารภาพ กดโทรศัพท์ รับช้าก็อย่าน้อยใจ อยู่ไกลจนชินไม่อยากได้ยินคำว่า ไกล ขอร้องอย่าทำร้ายใจ ด้วยการหนีไปห่างกัน
สิ่ง
สิ่งใดนั้นที่ผ่านพ้นมา หนัก หนา จนเธอไร้ความเชื่อมั่น เจ็บจนเหลืออด ก็โกรธได้แต่อย่านานเพราะใจที่ทรมานคอยนานจะผ่านสิ้น ลง ขอเสียงปรบมือให้กับแม่นกน้อยอุไรพรด้วยครับ ตื่นเต้นจนว่าสั่น ดีใจ จักสิเว้าคำใดแม่เอ้ยนะครับขอบคุณหลายๆนะครับขอบคุณที่ให้โอกาสตรีชัยณรงค์คนนี้ได้มายืนร้องเพลงข้างๆแม่ซึ่งเป็นศิลปินระดับตำนานเป็นศิลปินระดับครู แล้วก็เป็นศิลปินในดวงใจของลูกๆทุกๆคนที่มาหาแม่ในค่ำคืนนี้ผมเชื่อว่าอย่างนั้นแล้วแม่ก็เป็นศิลปินในดวงใจของตรีชัยณรงค์คนนี้คือกันนะครับขออนุญาตรับมาไล่ก่อนครับผม
ค่ะ ด้วยความเสมอต้นเสมอปลายของตรีชัยนรงค์ ซึ่งมือนี้มีลูกชายอยู่สองข้างขวาซ้ายของแม่นกน้อยอุไรพร นุกเกอร์เสียงอีสานนี่ก็คือหัวใจของแม่นกน้อยคือกันค่ะพี่น้องค่ะ ขอพลังให้ทีมงานเสียงอีสานอย่างก้าว ด้วย พลังบวกจากแฟนเพลงจาก เอฟ ซี สุภูสุคน แม่นกน้อยอยากบอกว่า รักนุกเกอร์ฮักตรีชัยนรงค์ค่ะความน่ารักของนักร้องหนุ่มคนนี้พี่ๆน้องๆ เอฟ ซี แฟนเพลงตามมาให้กำลังใจ หลายถึงแม้บางครั้งต่างคนต่างความคิดต่างมุมมอง องค์กรใหญ่ครอบครัวใหญ่ก็ย่อมมีแรงเสียดทานบ้าง หากสิ่งใดที่แม่นกน้อยเว้าบ่ถูกต้อง คือทุกคน ก็มองในมุมของตัวเอง คงไม่สมบูรณ์แบบตลอดค่ะจังสันมีหม่องหนึ่งบองใดที่แม่นกน้อยได้ผิดพลาดเลยเกินกับลูกๆกับ เอฟ ซี กับแฟนเพลงแม่ก็ขอโทษขออภัยสุผู้สุคนโปรดอภัยให้แม่นกน้อยนะคะ ค่ะ ที่ อยากให้เป็นตอนนี้อยากให้ลูกๆเสียงอีสาน มีงาน ได้เดินหน้าต่อไปเราได้ไปต่อให้ลูกๆกินอิ่มนอนอุ่นฝันดีสุผู้สุคนค่ะ
แม่ครับ อันนี้จาก ครอบครัวบ้านคนรักตี มอบให้แม่ครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ครอบครัว หักตรีชัยนรงค์เนาะบ้านตรีชัยนรงค์นะคะ หักแม่นกน้อยน้ำเนเด้อ หักนุกเกอร์เสียงอีสานน้ำเนเด้อจ้า
ครับผม ครับเป็นเกียรติหลายๆขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณแฟนๆคนรักเสียงอีสานคนรักแม่นกทุกๆคนครับแล้วก็ขอบคุณพวงมาลัยทุกๆพวงที่ฝากผ่านกันมาจากบ้านคนรักตีทุกๆคนทุกๆพวงทุกๆกำลังใจขอให้กลับคืนไปร้อยล้านเท่าพันล้านเท่าสัญญาว่าจะรักษาหัวใจทุกดวงด้วยหัวใจเช่นเดียวกันครับ
ค่ะ แม่อยากบอกว่า แม่หากแฟนเพลงสุคนรักนะเสียงอีสานสร้างงานสร้างอาชีพชั่วโมงนี้มีผู้ผู้บริหารรุ่นใหม่ค่ะมาเปลี่ยนเจนให้แม่นกน้อยเองได้ยิ้มเต็มแก้มเต็มใจขอบคุณเฮียหน่อยเสียงอีสานขอบคุณตรีชัยนรงค์แม่รักหนูนะ
รักแม่ครับ สำหรับใครที่อยากรอถ่ายรูปกับพี่ตีนะครับ
แม่รักหนูนะนุกเกอร์
เดี๋ยว เดี๋ยวพี่ตีลงไปหน้าเวทีนะครับเดี๋ยวลงไปถ่ายกันข้างล่างดีกว่าเดี๋ยวให้โชว์เขาโชว์ต่อนะครับเสียงอีสานจะได้รันโชว์ต่อเนาะนะครับส่งโชว์ส่งส่ง ตื่นเต้น
ก็เลยครับแป๊บหนึ่งครับแป๊บหนึ่งลงไป
ครับ ถ้าถ้าจะขนาดนี้ก็หอมแก้มเลย
ได้เหรอ
กล้าไหมล่ะเนี่ยคนเยอะแยะกล้าป่ะล่ะ
หนึ่งสองสาม
เอา
อะไรแม่
เฮ็ดยังนั่น
เอา
ยังพันเห็นเลยแม่น่ะ
เมื่อนี้พี่น้องพม่าหลายอย่างเพิ่นตีผม
นี่ ค่ะ
ติดไว้ก่อนติดไว้ก่อนเดี๋ยวข้างหน้าผมจะมาเอาคืนนะครับผมขอบคุณนะครับแม่โอเคเนาะเดี๋ยวเราส่งช่วงต่อเข้ากับโชว์ชุดต่อไปเลยก็แล้วกันครับ
ติดไว้ ค่ะค่ะ ค่ะค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณลูกขอบคุณนะคะขอบคุณสู่กำลังใจค่ะขอบคุณบ้านรักตรีชัยนรงค์นะคะขอบคุณทุกพลังของทีมงานเสียงอีสานขอบคุณลูกๆในครอบครัวเสียงอีสาน
ขอบพระคุณครับ